สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อมื้อนี้ เป็นมื้อวันที่หนึ่งเด้อมื้อนี้เด้อ ลาวบ่แตกเนาะพี่น้องเนาะ แตกแต่เที่ยวก่อน หนึ่งศูนย์ เที่ยวนี้บ่แตก เที่ยวนี้ผิดพี่น้องเอ้ย เที่ยวก่อนออกสามหนึ่งศูนย์หกสาม เที่ยวนี้รุดเที่ยวนี้รุดพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ ธรรมดาเนาะเลขก็คือว่านั่นแหละคำนวณเลขสูตรเลขคำนวณก็มีเขาไม่รุดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็บ่รุดตลอดดอก ของช่องสิบหกพารวย channel กับ ช่องตาคุณพารวย ของปู่ขุนนี่ยืนได้อยู่ บ่ว่าเล่าไทยน้อย ปู่ขุน สูตรของปู่ขุนนี่ไปได้ไปได้ สู่กับหมู่เพิ่นได้อยู่สู่กับ สำนักอื่นได้อยู่ แม่นได้อยู่ รุดกับรุดเที่ยวเดียวกับมาสามเที่ยวสี่เที่ยว เที่ยวนี้รุดเด้อเที่ยววันที่สามสิบพฤศจิกายนนี่รุด <coughs> มาสูงเกิน เข่าตัวเดียวเลขตั้งหลักก็ได้เลขเคียงกับเขามาตั้งแต่ เลขเคียงก็ได้ตั้งแต่ โอ้ยเป็นบัด พี่น้องเอ้ย เลขเคียงก็มีตาหนึ่ง มีตาหนึ่งเขาเขาตัวเดียวเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ บาดนี้วันที่สองเด้อ วันที่สอง หลังรัฐบาลเขาออกไปนั่นล่ะ มื้อนี้ก็รัฐบาลเขาได้มื้อนี้ ลุยรัฐบาลกับน้อยไปก่อนมื้ออื่นจังลุยลาวเนาะ จังลุยลาวพัฒนามื้อนี้ลุยรัฐบาลกับน้อยไปก่อนคิดว่า รัฐบาลก็สิแตกน้อยก็สิน้อยก็สิลดน้อยก็สิละแตกคือกันล่นพุ่นละน้อยมันหลายอย่างเด้น้อยมันมีสามสี่พุ่นเด้ รัฐบาลก็มี แต่บนกับล่าง เมื่อคืนนี่อัดห้าน้อยก็เว้าผิดว่าวันที่สองพุ่นนะ มันอัดปล่อยไปแล้วจังว่าวันที่สองเขียนวันที่หนึ่งอยู่ดอกน้าบ่เป็นหยังเนาะ เอฟ ซี เว้าหลงหลงลืมลืมแน่ว่ามันสมองลืมเด้คำบอกมันลืม สมองยังดีคือเก่าอยู่ ยังใช้ได้อยู่สมองยังเฮ็ด คำนวณเลขเบอร์แม่นๆให้ เอฟ ซี ทั้งสองส่องเบิ่งรุ่นกันได้อยู่ตลอดอยู่ แต่ว่าคำบอกผิดซื่อๆสมองดีคือเก่านั่นล่ะสมองบ่เลอะเลือน เมื่อวันที่สองจะเป็นตัวใดเนาะวันที่สองวันศุกร์ที่สองนี่ เขามาเบิ่งกันเด้อ เอฟ ซี เด้อ เขามาเบิ่งมาส้มกันเขามาเชียร์กัน มัว เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ พี่น้องทั้งสปป.ลาวที่เขามาเบิ่งมาเชียร์ทั้งสปป.ลาวขันผู้ใดเบิ่งผู้ใดติดตาม ช่องสิบหกพารวย Channel หรือว่าช่องตาคุณ ก็คอมเมนต์มาเห็นได้เด้อว่าข่อยอยู่ทั้งประเทศลาววางสินะให้ดีดีใจแน่เด้ เพราะว่าทั้งประเทศอื่นก็ที่ว่าคนไทยไปทำงานอยู่ต่างประเทศอื่นเขาเจ้าก็เบิ่งอยู่เขาเจ้าก็คอมเมนต์มาอยู่ ผู้มาพักบ้านแล้วก็มีผู้ที่กลับไปอีกก็มี อยากเห็น พี่น้องทั้งสปป.ลาวหน้าคอมเมนต์มาให้เบิ่งไหม ว่าโอ้ยข่อยก็ติดตามเจ้าอยู่เด้อหลวงพ่อหลวงปู่หวังสิก็สิดีใจเด้ คันมันอ่านบ่ออกก็อยากให้เห็นเป็นคอมเมนต์เป็นภาษาลาวมาก็ดีใจแล้ว พิมพ์เป็นภาษาลาวคอมเมนต์มาก็ถือว่าเป็นคน บ้านพี่เมืองน้องได้เบิ่งได้เบิ่งคลิปอยู่นั่นน่ะคันได้เบิ่งว่า ของลาวพัฒนาของปู่ขุน หรือส่องสิบหกพารวย Channel หรือส่อง ตาขุนพารวย นั่นดีเขาดีก็บอกพี่บอกน้องบอกหมู่พวกเพื่อนฝูง ทางเมืองลาวให้ในเด้อสนับสนุนกัน ปู่ขุนก็สิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องทั้งสปป.ลาว อ้าววันที่สองสิแม่นหยังก็เข้ามาเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดผู้ใดเข้ามาติดตามก็กดกระดิ่งไว้ เพื่อสิบ่ได้พลาด คลิปต่อๆไปเด้ออ้าว มาเบิ่งมาเบิ่งวันที่ สองสิเป็นตัวใดก็เข้ามาส้มมาเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ ลาวพัฒนาวันที่สอง มาแล้วมาแล้วที่สองธันวา เริ่มเขาเรียนดีเรียนเขาเรียนใหม่แล้วพี่น้องเนาะแตก เริ่มเขาเรียนใหม่แล้วใกล้สิเข้าปีใหม่แล้ว ก่อนอื่นก็ เลขเคียงเลขตั้งหลักก่อนเนาะ บางเทีย เลขอันนั้นมาบ่ตรงกะผู้ให้มาบ่ตรงก็จับเอา เคียงเลขตั้งหลักบนราง บนราง เลขตั้งหลักเลขเคียง มีศูนย์ มีสี่ มีห้า มีเจ็ด มีแปด มีเก้า นี่คือเลขตั้งหลักเลขเคียงเด้อเที่ยวนี้บ่หลายสองเที่ยวนี้บ่หลายมีหกตัว บางเที่ยวก็มีแปดบางเที่ยวก็มีเจ็ด เอาแน่กับเขาบ่ได้หรอก เพราะว่าเลขตั้งหลักเลขเคียง มีสี่ตัวให้นำเด้อ เอฟ ซี เด้อ บ่ลืมบ่ลืม จัดสี่ตัวให้นำคือเก่า จัดสี่ตัวให้นำอยู่ ผู้ว่าอยากได้สี่ตัวก็มีนะหลาย เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี ก็ว่าอยากได้สี่ตัวจัดให้อยู่ เบิ่งกันเด้อเขามาลุ้นกันเด้อ ก็มี จับคู่เด้อวันนี้เด้อจับคู่งามๆ จับคู่เด่นๆสวยๆเขามาให้เบิ่งกันเด้อ จับคู่ จับคู่ เก้า เจ็ด เขียนตัวใหญ่ๆแล้วมันมาหลายตัว บ่ได้มีเต็มหน้ากระดาษคือจัง ห้าน้อยดอกมีสามสุดมีสุดไปเทีเดียวนึง เก้าเกต ศูนย์ห้า เขามาเสียหลายๆเด้อเล่าพัฒนาเฮาแต่เก่าเล่าพัฒนาคนเบิ่งหลายอยู่ดอก มีพี่น้อง เอฟ ซี เขามา สนับสนุนหลายอยู่มาเบิ่งมาติดตามให้หลายอยู่ ลาวพัฒนา เขามาหลายๆทุกอย่างนั่นล่ะให้กำลังใจปู่ขุน รัฐบาลคือกัน สี่ สี่เก้า สี่เก้า ห้าเก้า ห้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ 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 แปดเก้า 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 ของปูบ่มีหลายหางคือปูอื่นดอกมีซ้ำนี่ละ ตัวอื่น อย่างละเก้าหางบุญเด้อ สำนักอื่นของปูมีอย่าง บนรางซ้ำนี่ละเก็ดเก็ดคู สำนักอื่นอย่างละเก้าคูบนราง ของปูบ่เฮ็ดปานนั้น มันหลายเกิน แต่ซ้ำนี่ เอฟ ซี ก็ยังว่าหลายอยู่ เอฟ ซี ว่าหลาย ก็บ่เป็นหยัง ซ้ำนี่หลายคันจัดตัวเดียวสองตัวก็บ่แม่นปานใดเนาะ เบิ่งเอาพิจารณาเอาสำนักใดดีสำนักใดแม่นก็ติดตามเบิ่ง ดังสำนักกะบ่ติดดอก ของปู่คุณก็ติดอยู่เรื่อยๆไปเรื่อยๆได้อยู่ สิให้ถึง สามตัวสี่ตัวเด้อ เอฟ ซี เด้อเอาเริ่มแรกสามตัว สามตัวจับอืม จับสามตัวให้นำจับสี่ตัวให้นำห้า เก้า ศูนย์ นี่คือจับสามตัวเด้อนี่เด้อ จับสี่ตัวให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ขอมาอยู่ จับสี่ตัวให้แน่ปูว่าซั่น จับสี่ตัวให้กะ วนๆเอาเด้อ เอฟ ซี เด้อเข้าใจเนาะเป็นเสี้ยนกันทุกคนอยู่ดอกผู้มักสี่ตัวสามตัวก็ได้ ก็ให้วนให้หาจังหวะ เขาตีเขาล็อกคือมวยนี่ ถ้าว่ามีจังหวะขันบูรู้เดือดเลยกะ โดนไปก็หมดกำลังสู้ คู่ต่อสู้บ่ได้เราต้องหาจังหวะจากโคนเขาไปตีไปต่อยดีๆคือนักมวยเด้อ เอฟ ซี เด้อ เราจังสิเป็นผู้ชนะ เกตห้า เก้า ศูนย์นี่คือสี่ นี่คือสี่ตัวที่ เอฟ ซี ขอมา จัดให้จัดให้ เอฟ ซี ขอมาก็จัดให้ได้เด้อจัดให้สวยๆ จัดให้สวยๆงามๆไปเลย ตามใจ เอฟ ซี เอฟ ซี ผู้ติดตามผู้ให้แรงใจแรงเชียร์ก็คือ เอฟ ซี ให้แรงใจแรงเชียร์ผู้คุณ ให้กำลังใจ ตื่นเช้ามาทำภารกิจกะ เสร็จจาก ทำภารกิจ ทั้งวัดทั้งว่าอารามก็มานั่งคำนวณให้ เอฟ ซี เลย เอฟ ซี ได้เห็นเลย จังสิบ่ผิดบ่พลาดบ่ เอฟ ซี สิบ่ได้รอคอยเนาะเอานี่ก็ วิ่งเด้อบัดนี้เด้อวิ่งสิ วิ่งไว้ให้ เรียกวิ่งขาดบ่ได้ เอฟ ซี เนาะ จัดให้แน่ ต้นเดือนใหม่ล่ะ ยังบ่ทันเป็นศักราชใหม่ ยังเป็นปีเก่าอยู่อีกเดือนหนึ่งเป็นปีใหม่เลยฮะเฮ้ไปตะพีละเฮา วิ่ง เก้า ศูนย์ วิ่งเก้าวิ่งศูนย์ จัดหนักเลยเด้อ จัดหนักๆเลยลูดหนักๆเลย เก้าวิ่งศูนย์ลูดบนล่างเลยเก้าศูนย์ เด่นเก้า ตัวร่องศูนย์ เล่าสามารถเทียหนึ่งแล้วมันต้องมาอีกสักเกิน เผลอตัวเก่าบ่ได้ เผลอตัวออกแล้วบ่ได้คือสามนี่ เฝ้าอยู่ตลอดกาลเลย บ้านนี้ก็สิเป็น เก้านี่ล่ะเขามาสามตัวพุ่นนะ เก้าเก้าสี่หนึ่งเก้าพุ่นนะ ลูด เก้า ลูดศูนย์ เด่นเก้าร่องศูนย์เด้อพี่น้องเด้อลูดล่างบนเลยสองตัวนี่ สองพี่น้องนี่ ลูดได้เลยสบายใจเลยลูดจังสบายสบายเลย บ้านนี้ก็ บ่เริ่มเอาเบอร์โทรลงไว้ให้ดอก หาเตีย เอฟ ซี อยากติดต่อหยังมากก็บอกมาโทรมา โทรมา ถ้าอยากเบิ่งเลขเบิ่งเบอร์ก็เบิ่งเอาใน YouTube นี่ล่ะ ถามข่าวข้าวอย่างอื่นก็โทรมา ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า แปด มีสองเบอร์ติดต่อได้ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สองสาม ห้า สาม ศูนย์แปด แคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี เด้อไปเข้ามาแล้วก็ได้เบิ่งกันแคปหน้าจอกัน เห็นกันเด้อ มานี่กะ กลมเด่น กลมเด่น สองตัวกลมเด่น เก้าศูนย์ ที่มีร่องสองสองคู่สองหางเด้อตัวร่องเด้อ เอฟ ซี เด้อ ร่องเกตศูนย์ ร่องเก้าเกต เด่นร่อง เด่นร่องมีสองหาง เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอบ่ได้เข้ามาแล้วก็ได้ ให้เขามาเบิ่งมาเชียร์แล้ว เอฟ ซี ใหม่ก็ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เด้อ เอฟ ซี ใหม่เด้อ รอบต่อๆไปสิได้เห็น เพราะว่า น้อยว่าเล่าว่ารัฐบาลเห็นตลอดนั่นละเอาเขามาเบิ่งแล้วกะ มาซอยเสียกันเด้อ ทั้งสองสิบหกพารวย channel หรือสองตาขุนพารวย อ่าเมื่อนี้กะมี หลุดไปแล้ววันที่สามสิบหลุดไปแล้ววันนี้วันที่สองเด้อบัดนี้เนี่ยขึ้นเดือนใหม่ แตกบัดนี้ <coughs> เลข ลาวพัฒนาวันที่สองธันวาคมหกห้าก็มีเลขเคียงล่างบน เลขตั้งหลักก็คือ เลขวินก็ว่าได้เนาะ บางคนบาง คนเพิ่นก็ว่าเลขวิน ก็มีศูนย์สี่ ห้า เจ็ด แปดเก้า เอาไปวินกัน จับคู่ก็มีเก้าเจ็ด ศูนย์ห้า สี่เก้าห้าเก้า เก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์แปดเก้า สามตัวก็จัดให้ห้าเก้าศูนย์ ผู้บาง <coughs> เอฟซีก็ว่า จัดสี่ตัวให้แน่ปูก็จัดให้เจ็ดห้าเก้าศูนย์เด้อ สี่ตัวจัดให้อย่างละ สี่ตัวกับสามตัวจัดให้อย่างละชุด บานนี้ก็วิ่งรูด เก้ากับศูนย์ เด่นเก้าร่องศูนย์ลูดบนรางไปเลยเด้อทั้งศูนย์ทั้งเก้าเด้อ เอฟ ซี เด้อ อย่าให้ผิดให้พลาด การลูดการวิ่ง เพราะว่าตัวนี้ละตัวยืนยันได้ยืนยัดได้ลังเทียมันกะ เขาลูดทั้งล่างทั้งบนเขากอดข้อกันมาเลยก็มี บางเที่ยวมันกะ ลูดพิษกับเขาตัวจับคูเนาะ เอฟ ซี เนาะมันก็คือว่านั่นนะมันเป็นเลขคำนวณ หวยคำนวณบ่จักว่ามันสิมาตัวใดแท้ดอก ก็เฮ็ดให้ เอฟ ซี เป็นแนวทางในการต่อสู้ กับ ลาว กับเหล็กกับเบอร์ได้เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ของ ช่องสิบหกพารวย channel ทุกๆคน จงพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อว่าตัวใด มักกะจัดตัวใดขัดกะผ่าน มื้อนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งละเด้อ ให้ลำลำรวยๆกันถือหวยรางวัลที่หนึ่งกัน มีโชคมีลาภกันทุกคู่ทุกคนเด้อมื้อนี้วันที่หนึ่งบ่ายสามโมงครึ่ง ให้ได้โชคได้ลาภกันทุกคู่ทุกคน เอฟ ซี ของช่องสิบหกพารวย channel หรือช่องของ ปู่ขุนนี่ละ ให้ประสบแต่ความโชคดีลำลำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจน เงินทองให้ไหลมาเทมาคือมื้อนี้ละมื้อร่ำมื้อรวย ทุกคู่ทุกคนสมปรารถนา สำหรับมื้อนี้สวัสดี